ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมอะไรวะ ผมลืมชื่ออีกแล้วนะครับ พอดีผมเป็นคนขี้ลืมความจำสั้นนะครับ ผมอยู่ในเกม Teardown นั่นเองนะครับ <laughs> โอเคผมรู้สึกว่าบ้านผมนี่มันกลับมาแล้วนะครับ หลังจาก EP ที่แล้วนะครับ เราโดนโชโชอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมจำชื่อไม่ได้นะ มันถล่มบ้านเรานะครับ ไม่ว่าจะโชโชหรือก็อตซิลล่าอะไรสักตัวเนี่ยนะครับ มันชอบถล่มบ้านเราสเละเลยบ้านหลังนี้นะครับ ผมรู้สึกไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้อีกแล้วถึงมันจะซ่อมเสร็จแล้วก็เถอะนะโอ้โหเข้าไปเช็คดูก่อนนะว่าข้างในยังอยู่ดีไหมโอเค อยู่ดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลย คอมยังอยู่ดีดูเตียงนอนประจำเราครับ ไหนดูหน่อย อ๋อ อยู่ดีมีสุขโอเค แต่ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้แล้วอะคุณผู้ชมผมไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้ต่อไปแล้ว ผมอยากจะย้ายไปอยู่บ้านหลังอื่นแล้วอะไม่รู้สิผมว่าทำลายมันทิ้งดีกว่านะแต่แทนที่จะซ่อมทำลายมันทิ้งดีกว่านะ <laughs> ผมโหลด mod มาใหม่นะครับ อันนี้มันคืออาวุธ ชื่อว่า Charge นะครับ คือ ลองยิงดูเฮ้ย โอ้โหโคตรเท่ครับ เดี๋ยว มันจะมีแบบแท่งๆอะไรพุ่งขึ้นมานะครับ แล้วมันกัดกินไปหมดเลยครับ
Nice.
นี่ครับ อันนี้คือการกด เดี๋ยวนะคือ option มีปรับ option ได้ Oh my god เราสามารถเลือก option ได้นะครับว่าเราจะทำลายยังไง อันนี้อะไรอ่ะ ผมกดตัว T นะครับ เปลี่ยน pattern ได้นะครับ อ๋อ ข้างล่างมันเปลี่ยนเป็น wall rain storm เฮ้ย โอเคถ้าผมกดค้างมันก็จะมาเรื่อยๆ อ๋อ อย่างนี้นี่เองครับ
Nice.
ส่วนอันนี้เป็นเส้น ผมลวก <laughs> ผมลวกโอ้ยผมมุดเข้ามาในรูไหนวะเนี่ย รูโอ้ยรูมันแคบเกินไป ทำไงดี ผมออกไปได้ ผมออกไปได้
2 hours later.
โอเค ค่อยๆกระโดดขึ้นไป โอ้ลอยขึ้นไป รู้สึกว่า noclip ผมมันแรงรุนแรงซะเหลือเกินนะบินนิดบินหน่อยแม่งลอยขึ้นฟ้าเลยดูนะครับ <laughs> โอ้โหระบบ mod บินผมมัน รุนแรงมากอะดูดิ <laughs> ผมยังไม่ตายอีกเหรอยังรอดอีก ดูนะครับดูครับเดี๋ยวผมกดบินให้ดูนะฮะ <laughs> บินทีนี่คือหาย
Stop it.
<laughs> โอเคผมกลับมาที่เดิมแล้ว โอ้โหเจ็บไหมครับ กดคลิกซ้ายทำลายบ้านทำไมเสียงมันเป็นอย่างงี้วะ โอเคเสกขึ้นมา เฮ้ยอันนี้โคตรเท่อะมันเสกขึ้นมานะครับ แล้วถ้าเกิดเรากดค้างไปมันจะขึ้นมาเรื่อยๆทีนี้ทีนี้ถ้าเกิดเรากดปล่อยอะ เนี่ยโอ้โหอย่างเท่ทำลายทิ้งนี่คืออะไรเนี่ย อันนี้ฝนนะครับเป็นฝน อ๋อบ้านเรากำลังถูกทำลายครับโอ้ my god หลังจากทำลายเสร็จก็ต้องคงใช้ไอ้นี่นะครับมันชื่อ Midas Touch นะครับคือมันเป็นมือทองนะครับผมไม่รู้มันคือมอดอะไรเฮ้ย ยิงแล้วบ้านมันเป็นสีทองเลย <laughs> เดี๋ยว นี่ไงโอ้โหโคตรเท่เปลี่ยนบ้านให้เป็นสีเหลือง นี่ครับ มันเหลืองหรือมันทองวะโอ้โหบ้านกูใส่เหลืองมาแล้ว <laughs> ยิงให้หมดยิงให้หมด ยิงแม้กระทั่งต้นไม้ บ้านหลังนี้จะกลายเป็นบ้านทองครับบ้านแห่งความร่ำรวยนะครับ
Nice.
เงินทองไหลเข้ามาเทมา <laughs> ทุย โอเคยิงให้มันเรืองแสงครับนี่ล่ะนี่โอ้ครับทำให้มันแบบมันเป็นเงาครับเป็นเงาสวยๆอย่างเงี้ยโอเคไหนดูสภาพบ้านเราหน่อยขอเดินเข้าไปเช็คข้างในหน่อย ทุกอย่างเป็นสีทองหมดแล้ว <laughs> โอ้ my god โอเคหลังจากนั้นเราก็จะทำลายทิ้งด้วย nuke นะครับ ผมลืมไปว่าไอ้ nuke นี่มันแหลกนะ <laughs> ผมก็ยังใช้มันเนาะเอ้ยค้างอีกแล้วโอ้ไม่น่าใช้มันเลยว่ะเยี่ยม
มันเยี่ยมที่สุดเลย
โอเค เรามาถึงที่ประเทศแห่งใหม่นะครับเรามาที่ยุโรปนะครับผมไม่รู้ที่ไหนนะ
Good.
แต่แมปมันน่าจะชื่อว่าฝรั่งเศสอะไรสักอย่างนะครับผมเห็นมันเขียนนะผมมาประเทศฝรั่งเศสแน่เลยนะครับถ้าผมนึกถึง Assassin's Creed Unity เลยนะ <laughs> เรามาที่นี่เพื่ออะไรรู้ป่ะครับเรามาหาบ้านหลังใหม่นะ ครับ
All right, sounds good.
บ้านที่มันไม่มีความโชคร้ายเกิดขึ้นนะครับอย่างเช่น ตัวอะไรวะ พระแม่มารีเหรอทำไมพระแม่มารีกูเหมือนแมลงแล้ว <laughs> เฮ้ยตรงนี้เปิดประตูได้ไหม เปิดได้ครับ ที่นี่มันสวยจริงๆเลยเข้าไปเช็คโบสถ์หน่อย โอ้ยุโรปจ๋าเลยนะขึ้นไปดูชั้น2มีอะไรเนี่ยทำไมชั้น2มัน ฮะอ๋อนี่คือระฆังครับเอาไว้ตี ระฆัง
All right.
<laughs> ไม่มีเสียงว่ะเดี๋ยว ชื่อ คือเอา Among Us Launcher ไปกิน <laughs> What the hell บ้านไม่มีหลังไหนที่มันสามารถอยู่ได้เลยนะครับผมเปิดประตูแล้วมันเปิดไม่ได้เอ้ยเฮ้ยบ้านหลังนี้อยู่ได้ครับ โอเคโอ้ยอย่าเพิ่งเผาอย่าเพิ่งเผาบ้านอันนี้คือ mod ใหม่ที่ผมทุยอันนี้คือ mod ใหม่ที่ผมโหลดมานะครับมันเป็น mod อะไรไม่รู้ลูกบอลไฟอะไรสักอย่างโอเคผมจองบ้านหลังนี้แหละผมขออยู่บ้านหลังนี้แหละจำไว้นะบ้านหลังที่เท่าไหร่ แล้วแม่งเหมือนกันหมดเลย ดูดีแต่ละหลังแล้วจะจำยังไงวะ <laughs> ผมจะจำบ้านยังไงอุ้ย โอเคมีป้ายจำอยู่นะครับโอเคบ้านผมจะอยู่แถวๆตรงร้านโอเคอยู่ใกล้ๆกับร้านอะไรวะนี่มันคือร้านอะไรเนี่ย ร้านยาปะเนี่ยร้านยาร้านเบียร์ร้านเหล้าไม่ใช่อย่างที่คิดนะครับแล้วเป็นร้านอะไรสักอย่างอะไรเหมือนขนมเค้กเลยอะ เนี่ย อะไรก็ไม่รู้นะครับทุบทิ้งด้วย <laughs> ทำลายนี่ทำลายร้านในเมื่อมันบ้านมันเยอะเกินผมว่าผมเผาบ้านทิ้งไม่ให้หมดเลยนะครับ นี่ไงล่ะ ทำลายบ้านทิ้ง เนี่ยอุ้ยผมชอบ mod นี้ว่ะ
Yes.
ไม่ต้องห่วงนะครับผมอัพการ์ดจอมาใหม่แล้วนะครับไม่มีใครมาล้อขอบผมกากได้แล้วนะครับ <laughs> ผมอัพเป็น RTX เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันดูไม่ lag นะครับมันไม่ lag เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับปล่อยไปอีกทีหนึ่ง นี่ล่ะถ้าเป็นแต่ก่อนนี่คงแบบว่ากว่าจะหันหน้าจอได้ก็คงแบบตายไปแล้วนะ <laughs> แต่ถึงการ์ดจอจะดีแค่ไหนนะครับถ้าเราเสกอะไรมาเยอะมันก็จะ lag อยู่ดีนะครับระเบิดนิวเคลียร์อะไรที่มันเว่อร์ๆยังไงมันก็ lag ครับแต่อันนี้มันก็ดีขึ้นนะ เคยทำลายบ้านกดคลิกซ้ายดูครับซ้ายคืออะไรปล่อย อ้าวไม่ได้เอ้ยโอ้โหอันนี้เท่อันนี้เท่ทำลาย เฮ้ย ผมอยากรู้จังเลยถ้าผมเอาไอ้มือนี้มาสู้กับคิงคองจะเป็นไงนะเฮ้ยสวัสดีคิงคอง เดินมาแล้วเดินมาแล้วตามมาเลยพวกนี่ไง เอ้ามันโอ้ยอย่าเพิ่งเหยียบ เดี๋ยวเอาไปกินนี่ล่ะ ขาขาดไปดิไอ้ลูกไหมนี่อ่ะคิงคองเละเลยครับ ดูหน้าคิงคองแล้วแบบ คิงคองเสียชีวิตแล้วนะครับ <laughs> ดูหน้า
Why you bully me?
หน้าแบบ <laughs> โอเคเราจะผ่ากลางหน้าท้องเลยครับปล่อยพลังระเบิดไหม เมื่อไหร่มันจะระเบิดวะ เรียบร้อยเละเลยครับ นี่ล่ะ โอ้โหแหลกชีพหายเลยครับ ทำลายศพคิงคองไอ้บอทนี้มันสะใจจริงๆนะครับถ้าเป็นไอ้ตัวนี้ล่ะจะลองเอาไอ้มือนี่มาทำลายมันดูนะครับ นี่ไงนี่ขาหักเถื่อนอย่างว่าตัวนี้โอ้โหมีเพลงด้วย <laughs> กิฟซี่เพลงไอ้ Pacific Rim นะครับเสียงแบบ เหมือนโคตรมีมเลย <laughs> นี่ล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะอย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้นี่อย่าเข้ามาใกล้ ลองเปล่า อย่าบอกมันยังเดิน <laughs> อย่าบอกยังเดินได้ What the fuck oh my god คุณยนหาแล้วว่าไม่มีขาแล้วเดี๋ยวฮัลโหล นี่ทอร์นาโดไปกินดิเอ้า <laughs> เงียบเลยเพลงเงียบ <laughs> เฮ้ยยังไม่ตาย เดี๋ยวยังไม่ตายฉันรู้ว่านายยังไม่โอ้ยโดนดูดโอ้โหยิงเองโดนเองโอ้ my god อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวมันลบยังไงวะเนี่ยอ้าวเงียบเลยผมโดนดูด โอเคตอนนี้ผมทำลายดูครับดูสภาพเมืองฝรั่งเศสของเรานะครับที่เราทำลายไป เละไปหมดเลยโอเคเรามาที่ที่ใหม่กันดีกว่านะครับเรา โอ้ my god นั่นมัน Demogorgon ใช่หรือเปล่าใช่นะครับ ตาฝาดหรือเปล่าไม่ฝาดนะครับไม่ใช่คลิปที่แล้วนะครับที่เราจะตาฝาดเห็นโชโชนะครับอันนี้คือ Demogorgon นะครับเหมือนกับไอ้ map ที่เราขับรถไปพุ่งไปชนไอ้มันจะมีเป้าอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ว่าอันนี้คือเป็น Demogorgon แทน <laughs> ดูตัวที่แบบน่ากลัวแบบเป็นยักษ์เลนตัวใหญ่มากอะจะเอารถอะไรขับไปชนกันนะอย่างแรกมันต้องเป็นรถแรงๆสิผมว่า นี่ครับคันสีฟ้าเลยผมชอบคันนี้ไม่รู้ทำไมนะผมเห็นแล้วมันเด่นดีคันไหนคันนั้นนะครับไปเลยโอเคพร้อมแล้วครับเราจะค่อยๆขับขึ้นไปครับ ไปเลยพวก พุ่งชนไข่มัน เต็มไข่ <laughs> เต็มลำ <laughs> โอ้โหข้างล่างอะไรอะโอ้ โหข้างล่างระเบิด ครับเรามาดูผลงานดีกว่าครับ <laughs> โอ้ยผมสงสาร Demogorgon วะ เอาคันนี้บ้าง นี่ครับคันนี้คือรถน้ำมันนะครับไป let's go เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ขับวนก่อนยังไม่ทัน จบแล้วโอเครู้สึกว่าจะไม่มีรถน้ำมันแล้วนะครับรู้สึกเสียดายมากเลยผมทำลายมันทิ้งไปเมื่อกี้โอ้โหผมทำคว่ำโอเคผมว่าคันนี้แหละ นี่แหละ มันช้าเกินแมวแหละ <laughs> คันนี้ดีกว่านี่ครับ มันจะถึงไหมเนี่ยวันนี้เต่าขนาดนี้แต่ก็ไม่เต่าแล้วอย่าไปดูถูกนะครับมาแล้วพุ่งชนเข้าไปเฟรมไข่ นี่ไอคันเมื่อกี้มันช้าเกินไปนะครับคุณผู้ชมเราต้องเอาคันนี่ครับสีแดงแรงฤทธิ์
All right, sounds good.
ไปเลย
Yes.
มาแล้วโอเคเราจะถอยไปไกลๆอย่างตรงนั้นก่อนนะครับ ไปแล้วครับจังหวะนี้ มันพุ่งมันใส่ในตัดได้ปะเนี่ย ชนไปแล้วตรงกลางตรงน่องขาทะลุเขาออกมาแล้วทะลุออกมา หลบแป๊บหลบแป๊บเกือบแล้วดีนะเรายังไม่ตายนะครับโอเคเฮ้ยผมว่าคันนี้น่าสนใจว่ะ มาแล้ว Hot Rod มันชื่อรถแนวอะไรมัน เกือบชน หายละไปเลยพุ่งเข้าไป นี่ครับเอาด้านขวาบ้าง
Bye, have a great time.
เดี๋ยวโอ้โห Achievement Unlock เฉยขวาล่างเนี่ยผมจบ Lift Off <laughs> โอ้ชนจน Achievement Unlock อะคิดดูอะโอเคขออีกคันหนึ่ง
Good.
มอไซค์แล้วกันเดี๋ยวแล้วตัวเราหายไปไหน ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าทำไม Teardown มันไม่มีตัวตนนะครับมัน อยากรู้จริงๆเลยว่า เรามีตัวตนจริงๆหรือเปล่า โอเคผมกำลังจะ รู้สึกจะไปไม่รอด <laughs> รู้สึกจะไปไม่รอดนะคันเนี้ย ขอตั้งรถดีๆก่อน
Okay.
โอเคไปเลยพวก ไม่เอาละ ผมว่าคันนี้แหละให้เลยเต็ม10
Yes.
10เต็ม10มันทำยังไงถึงมันจะพุ่งไปถึงข้างบนหัวตัวมันพุ่งได้แถวๆตรงไข่มัน <laughs> โอ้ยยังไงมันก็ไม่ถึงนะครับโอ้โหโอเคเราสามารถทำ damage ได้แค่แถวๆบริเวณตรงนี้ <laughs> โอ้ยผมแล้วสงสารมันจริงๆเลยนะดูดิก็เลยขึ้นไปชนตรงหน้าอกก็ไม่ได้อ่ะ งั้นนายเอา Asteroid Strike ไปกินไหมกระบาดหนึ่งลูกทำลายแค่นี้ก็จบแล้วมั้งเอาไปไหนแล้ววะ เรียบร้อยครับเต็ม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 โดนเต็มเต็ม เนี่ยครับขนาดนี้ก็ยัง lag อยู่ดีครับ โอ้ my god โคตรเท่เฮ้ยมาอีกลูกเหรอได้ยินเสียงครับดูมุมนี้กัน มันค่อยๆลงมาเป็นชั้นๆนะเห็นปะ
Yes.
เฮ้ยแขนขาดแล้วครับเรียบร้อย
Good.
ไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องขับรถชน แค่นี้ก็ชนะแล้วครับ
Nice.
โอเคไหนลองอันนี้หน่อยสิ เอาลืมไปมันไม่ถึงใช่ปะ ทิ่มเข้าไปนี่ครับมันมี slow ให้เราด้วยครับดูดิ โคตรเท่เฮ้ยมัน Demogorgon จะล้มหรือเปล่า เมื่อกี้ผมเห็นตัวมันขยับ
Are you sure about that?
อันนี้ผม lag หรือมัน slow อะโอ้มัน slow แล้ว <laughs> ผมดูว่าผม lag ทำไมมัน slow อะโอเคหาย slow นี่ไงล่ะโอ้โหเรียบร้อยครับ Demogorgon เรา ไม่เรากำจัดมันได้เลยครับเหลือแต่ขาโอเคยังไม่หมดอีกเหรอเหลือขาเอาระเบิดไฟนี่ไปกิน ผมจะล่วงเองซะละ เดี๋ยวสิ โอเคยืนบนนี้ครับทำลายมันทิ้ง เรียบร้อยโอ้
Good.
my god โอเคหลังจากนั้นก็ใช้ปืนทอร์นาโดผมบินหนีแป๊บ โอเคเรียบร้อยครับ <laughs> ไม่เหลือแล้ว Demogorgon เราหายไปแล้ว Oh my god ทอร์นาโดเราดูดหายไปในพริบตาเลยนะครับท่านผู้ชม โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้มาเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ